ค่ะสวัสดีค่ะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝนตกค่ะทำงานไม่ได้นะ อ่ารถดำทำงานไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะไปขายหิน แต่ เช็ครถแล้วรถ รถ รถมีปัญหาค่ะทุกคน เดี๋ยวช่วงบ่ายๆน่าจะ ได้ออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ ดู ขนาดทางที่บ้านยังเละเลย มันเข้าบ่อไม่ได้นะ ตอนนี้ก็ พากันเช็ครถ เช็ครถไว้ค่ะ เช็ครถ เช็ครถ บ่าวเบียร์ ตัดผมแล้ว
โอ้ กี่คนเลย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ก็เสร็จนะคะ
อีกสองคันไปเช็คที่ร้านซ่อม
ครับ
ทำตั้งแต่เช้า
จนฮอดเที่ยง
จนฮอดเที่ยง <laughs> อยากหัวหลาย สองข้างอะ ข้างนี้ยังไม่ประกอบเลย อ่า แต่ว่า วันนี้นะคะทุกคน โซเฟอร์หน่อยค่ะ ทีแรกนุ้ยอ่าว่าจะเดิน เดินไปหลังบ้านนะคะ ลัดป่ายางไปไปหาพี่เอ็มนะคะ เอ้า ไอ้ เราบ่กินข้าวเตะ
ไป
ไอเอ็ม
เอาเดี๋ยวก็แล้วแล้วอีกประมาณชั่วโมงใกล้แล้วแล้วแล้ว
ขุดคลองค่ะทุกคน เดี๋ยวนุ้ยจะพาไปดูพี่เอ็มขุดคลองนะคะ ไปกับ ออยเลอร์ค่ะ ต้องเป็นออยเลอร์ทั้งเป็นนายนาค่ะ เป็นเบอร์สแนลเป็นทุกอย่างให้เธอ เบิดบ้านผู้หญิงอะค่ะ มีแม่นุ้ยเว้าน้ำผู้เดียวอะจ้ะนอกนั้นผู้ชายเบิด ถนนแต่ก่อนมันเป็นลูกรังนะคะ เขาเพิ่งทำเสร็จค่ะ ดีมากๆเลยถนนหลังบ้านเว้ย แบบ ลัดเข้าตัวอำเภอได้สบายเลย เส้นทางนี้ จะ ถ้านุ้ยเดินมานุ้ยก็ถึงนะ ถึงสระหลังบ้านนุ้ยนี่แหละ อ๋ออันเดี๋ยวเพิ่นกำลังกินข้าว
โอ้
นี่ค่ะ ถึงแล้วนะคะ พี่ๆ ตอนนี้เสี่ยเอ็มกำลังขุดคลองค่ะ
ถ่ายก่อน
อันนี้ก็เป็นเสี่ยเหมือนกันนะคะ ที่มาขุดให้ อ่า แกทำเกี่ยวกับรถพ่วงค่ะทุกคน ขุดคลองเพิ่มเติมจากอันเดิม ตอนนี้เป็นเวลาก็ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่เอ็มก็คงทำเสร็จก็ไปทานข้าวได้ ข้างล่างขุดยากนิดนึง เป็นคล้ายๆเป็นหินหรือเปล่า อืม เป็นหินนะคะ เป็นหินเลย ไอ้ ไปซ้าย ค่ะทุกคน วันนี้ตอนบ่ายถ้าเกิดพี่วุฒิเสร็จนะคะนุ้ยก็จะ ไปวิ่งหินค่ะ ไปเอาหินที่ผานุเขาเหมือนเดิมมาทุกคน วันนี้ ไม่รู้จะ ไปไหนรถก็หยุด มีแมคโครมารับจ็อบทำงาน ขุด ขุดคลองค่ะ หาแนวออกบ้านค่ะทุกคน หาเลาะ มากับพี่กว้าง ไอ้คะไอ้เป็นยังไง
เอางัวขึ้นน้ำช่วยเพิ่นมือน่ะ
อืม
สามตัวไม่ต่อทางยังไง ก็เลยได้เชี่ยนขาอีก
อืม เป็นยังไรบ่ล่ะ
จะบวมนะ
บวม
ไม่คัด
อืม ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> ไม่รู้จะทำอะไรนะคะวันนี้ ขายหินหาเลาะ อยู่บ้านหมดทุกคน พี่เอ็มก็ออกมาจ็อบคนเดียว อยู่หลังบ้านนุ้ยเหรอคะ ถ้านุ้ยจะเดินลงมานุ้ยก็เดินลงมาได้นะ ลงมาอ่า ป่ายางหลังบ้านลงมานะคะขามคู่สามาค่ะขามสามากับหอด มาทำงานให้อ่า เสียเดียวค่ะ แกมีรถพ่วงเยอะนะ อยู่หมู่บ้านเดียวกันกับนุ้ยเหรอคะ เป็นเท่าแก่รถพ่วง ทำเกษตร แกจะทำ มีโครงการอะไรทำต่อไปไม่รู้ขุดคลองรอบ รอบนาค่ะ สระสระหิน เลี้ยงปลา แต่ตรงนี้ทำไมมันเป็นหินฮะ มันมันเป็นหินนะคะ มันเป็นพลานนะ